สวัสดีครับ มาพบกันอีกนะครับกับเฒ่าเล่นเกมนะครับ วันนี้เซลปืนลูกซองผมก็ได้มา มันซื้ออย่างโอเดี๋ยวจะเป็นหนึ่งเด้อ จำมันบ่ได้ซื้อปืน โอ พี สิบสองครับพี่น้อง โอ พี สิบสองโอ้คือขยันแต่เนาะสู แลนกลับไปลุมๆเลยครับ โอ พี สิบสองครับ ยังไม่แต่งนะครับตัวนี้ ล่อไปเกือบสามหมื่นแล้วครับ โอ้ตะกี้เล่นไป อัน มัน มันมีปืนมันมาใส่ปืนมันตกใจกันกันมันกัน เอาเข้าไปพูดแล้วครับเขาเอาเขาอยู่ครับ ผมว่าความคิดที่ดีนะครับไปทั้งคน ไม่อยากเอาเท่าไหร่แล้วครับ ผมอยากจะไป ทำภารกิจอีกอันหนึ่ง เอออัน แต่เช้านี้มันมีสมบัติกับเขาเนาะ ก็บ่ฮู้เลยว่ามันมีบ่ว่าเคยขึ้นเขามาเด้ มันก็มีอย่างนั้นเป็นแค่อันนี้ซื่อ มา ตามเข้าไป เนี่ย ว่า อ๋อมีร่างปืนหมดเลย คือทำอะไรได้เนาะลูกพี่ เกมมันทำไมมันใกล้เราจังเลยเฮ้ย ใช่เลย อืม อืม เปิด ตัวแรกครับ <coughs> อืม ตัวแรกหน้าพี่น้อง อืม ยาครับพี่น้อง จังไดก็ต้อง เอาไว้ก่อนนะจ๊ะ ภารกิจข่อยก็หายไปพี่นะเข้าไปอัน ในสวนโมเดลอย่างนะ สุดท้ายก็กระจายกันคือเก่าโอ้ย แม่อย่าพาอย่าฟ้าพี่ ข่อยยิงทางไกลข่อยยิงสู้ เขาบ่ได้ อุ้ย อืม ออกก่อนครับ เกาะก่อนครับอือหือ ช่วงนี้ก็บำรุงกันกันด้วยอาหารครับ ไปดูสิครับว่ามีอะไรกันบ้างแถวนี้ อืม โอ้หลอดไฟ กูเอาบักดอกไว้ เขาให้เฮ็ดภารกิจไปใต้ ยังล่ะ อืมอันกระสุนนั่นนี่มันคือคือบ่ไปร่วมของเขาเนาะ เออ อ้าวรวมได้ไหม รวมได้คือบ่รวมเนาะ อืม อย่าอย่าอย่าพี่น้อง อย่าสามัญประจำบ้าน เอาเก็บไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปกองเอาทีหลัง ไปมาเขานำหน้าไป สุดท้ายเพี้ยนกลับมาจนได้ครับ เข้ามาเนี่ย ไม่มีอะไรครับ เก็บทุกแถวๆนี้นะครับสมบัติ อย่างนี้ครับ ตกใจไหมครับ เสียงกระสุนดังฟ้าผ่าครับ <laughs> ที่เป็นดู กระสุนเป็นชุดสมเลยมียา ยาที่เราต้องการนี่ว่าตัวนี้ พวกเขาทั้งนั้น วิ่งกันไปคนละทางสุดท้ายก็มากองกันอยู่นี่นะครับพี่น้อง ไม่พ้นไม่พ้นกันนะครับ เอาเลยเอาดี ขอไปชั้นใต้ดินครับจะไม่ได้วิ่งไปถึงแก่นะครับ ใต้ดินนะครับ ของก็วิ่งกันนัวครับ เผลอเลยครับ เผลอทีไรเนี่ย มันอยู่ตรงไหนก็ไม่ทราบนะครับว่าไอ้ของที่เราต้องการเนี่ย ไม่ขีดนะ อยู่ที่ไม่ขีดครับ เราไปไม่ได้แล้วเต็มเป็ดเลย อืม ทีนี้กระสุนแพงครับ เจ็ดจุดห้าหนึ่งเนี่ยบอกเลยว่า อือหือ นี่กระสุน อืออืออือ ตอนนี้เพื่อนอยู่ โอ้ เพื่อนไปไกลแล้ว ไปไกลแล้วเพื่อน เปล่าเปลี่ยวอีกแล้วพี่น้อง ตอนแรกก็เห็นอันซัดกันนัวอยู่ เลย ขายเกลี่ยงแค่วะ โอ้โห จบหลายแท้พี่น้อง ว่า มัน มันดับค่าตัวนั้น โอ้ยบาดเจ็บเว้ย ดูบาดสิบาดเจ็บไว้จะไปไฟสักหน่อย ไปไปไป
What's happening?
มาเพื่อลองครับ มาเพื่อลองปืนครับ โอ้อานุภาพก็เอาเรื่องเว้ย แต่ข้อเสียแหละมันต้องยิงใกล้ๆ มา
What's happening? Someone's here! Need help!
เจอแล้วครับ โหดมากครับ ถ้าระยะใกล้นี่ก็คือ หลบได้ก็หลบครับ เป็นเราเจอแล้วก็กลัวครับแบบนี้ ไปพอกัน พ่อไปไหนกันไปสักก่อนดีกว่า ก็ดีกว่าจะกลับตัวเปล่า โอ้ย โอ้อานุภาพ อันรุนแรง โอ พี สิบสองโอ้โห โหดโหดคักๆพี่น้องโอ้ เท่ๆ ใส่เสื้อหนังครับโอ้โหยังเท่เหลือเกินครับพี่น้อง ถึงจะไม่ได้ ทำภารกิจที่ต้องการสำเร็จครับก็ถือว่าได้เทสปืนตัวนี้เต็มเต็มตัวครับ บอกเลยว่า เห็นกระภาพเด้ออนุภาพรุนแรงหลายคักแท้ เดี๋ยวส่งเอาไปแต่งก่อน ผมว่าผมอยากจะแต่งมันให้มันอันนี้กว่านี้ โอ้เสียดายกล่องเก็บเสียงไว้ไอ้กล่องไอ้พวกกล่อง เก็บอะไรนะกล่อง กล่องเก็บเสียงอะนะ มันกับใส่รับกันได้บ่บ่เราก็ต้องเป็นแล้วแต่รุ่นตรงนี้ ก็ปัญหาคือเราก็ จะขายก็เสียดายนะมัน มันเวลาเขาซื้อ มันแพงอะนะ ก็เลยว่าอยากเก็บเอาไว้ก่อนเพื่อ มีโอกาสได้ใส่ปืนรุ่นนั้น อ่ะเอากลับมาก่อน นี่ ก็บอกนี่ติดมาด้วย ขายครับที่เหลือที่ขาย ขายไปก่อนเพื่อลดพื้นที่ในตัว ตัวนะฮะ เคลม โอ้โหจริงๆเนาะ เดี๋ยวค้นสมบัติก่อนนะครับ โอ้สังเกตเบิ่งเด้อมันความไวในการยิงของมัน ออกหลายคือกันเด้ แต่ว่ามัน มันก็ กระสุนน่ะนะข้อยว่า มันก็สะดวกกับเราแต่ว่าคราวนี้ปัญหาระยะไกลสู้เขาบ่ได้ ถ้าไปเดี่ยวๆนี่ก็คือว่า ต้องระวังอะแต่ถ้ามากระทะปะทะตัวต่อตัวก็คือ เราก็บ่บ่ บ่ไอ้เท่าใดบ่น่าย้านไอ้บ่เท่าใดนะ กระสุนลูกซองก็คือถึงจะเบอร์เล็กเบอร์น้อยมันก็แรงครับ บอกตรงเด้อแรงอีหลี โอ้ ตอนนี้ขอเก็บสมบัติก่อนนะครับ โอ้ย ข ไว้ก่อน เดี๋ยวขายได้ไม่ได้ค่อยว่ากันไปฝากพื้นที่ตลาดไว้ก่อน ก็ยังโอเคครับสำหรับปืนตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวก็มาพบกันคลิปต่อไปครับ ขอไปเซ็ตก่อน โอ้ใส่เสื้อหนังมาสั่น <laughs> อยากอายเด้ว่าเสื้อหนัง <laughs> คือปานแก่งกะเหลี่ย ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม รับฟัง ฝากกันนะเด้อติดตามกันนะเด้อ ตอนนี้มันอาการยังเป็นไข้หวัดอยู่เนี่ย หัว ทึบๆครับอาจจะบ่ค่อยได้ เว้าสนุกสนานมากมายแต่ก็พยายามสิปรับอยู่ มันตื้อๆนะ ครับ ลาแค่นี้ก็นะครับเดี๋ยวคลิปมันสิยาวเกินนะครับ สวัสดีครับ